สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยายเตียวแวะมาเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ หลังเลิกงานอีกแล้ว มื้อนี้เฮ็ดงานครึ่งมื้อเนาะจ้ะเนาะ อันนักเรียนเขาอันครูประชุมแหมจ้ะ ยายเตียวก็เลยเข้าป่าเบิ่งเข้ามาเบิ่ง กำลังได้นี่เห็นบ่สิพามาเบิ่งเห็ดอีหยังมาดอกใหญ่ดอกได้ดอกดีแท้จ้ะ แล้วเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ แล้วเบิ่ง เปิดเบิ่งฝ่ามือยายเตียว <laughs> โอ้ <laughs> พุดา ดอกเบลอมาลาอยู่ เดี๋ยวยายเตียวสิพาย่างเบิ่งซะก่อนจังสิเก็บ พา พี่พาน้องย่างเบิ่งซะก่อนเบิ่งจ้ะนี่ เบิ่งเห็ด นี่ยายเตียวสิเก็บเอาดอกตุ่มๆมันจังซี่จ้ะ นี่ดอกตุ่มๆบ่ทันบานแห้งจังซี่ยายเตียวสิเก็บเอา จ้ะยายเตียวสิพามาเบิ่ง ป๊าดเห็ดอีหยังมันสั่งอุบาทอุบายแท้เนาะจ้ะเนาะออกแหม มันบานถิ่มเบิดแม่จ้ะพุ่นน่ะ แม่นเบิดเลยจ้ะนี่นำทางไปนี่ นำทางขึ้นไปนี่แม่นเบิดเลยนี่ อันนี้ก็คือเห็ดเบียร์ได้อจ้ะเด้อ หัวแดงๆ กินกระต่ายเลยแหละ เบิ่งจ้ะ อันนี้ปลาเลาะบ้านเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นปลาที่ว่าอยู่ไกลเด้อจ้ะ เลาะบ้าน เบิ่ง เห็ด เห็ดอีหยังแหน่ต่ออีหยังแหน่จ้ามันขึ้นแต่ยามใดจ้ะ ยายเตี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่ง มันก็มีห้อยฝรั่งเพิ่นเก็บกินอยู่ แต่เพิ่นก็บ่ไข่อันนี้ปานใดมันเป็นป่าที่ว่า เขาแล่นออกกำลังกายแหมจ้ะ ยายเตี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง เนาะ อัน กูก็เอาไว้พุ่นละอันกระตากระเตอก็ได้ ยายเตี๋ยวเอาอันถุงมามันนี่เอารถจอดไว้ทางพูน มองเขาแล่นออกกำลังกาย พามาเบิ่งจนว่ามันออกกัน มันขึ้นล่ามัน เฒ่าเบิดแล้วแม่จันแม่ เบิ่งหั่นนะ มันเฒ่ามันขึ้นล่ามันออกตั้งแต่ไหนบุ ออกตั้งแต่อัน อาทิตย์ที่แล้วบ่นี่เบิ่งจ้ะนี่สิพาเจ็บเอานี่ แล้วเบิ่งขามัน พูดอ่ะ แล้วเบิ่งขามัน เบิ่งดอกมันก็พอเอาได้อยู่เด่นนะจ๊ะเนาะ นี่ดอกหนึงนี่ ดอกตูมมัน เบิ่งนะขามันห้อยแมงมันกิน แมงมันกินเฮาก็สิตัดออกเนาะจ้ะเนาะ สิพาย่างเลาะเบิ่ง เอ้ย เบิ่งจ้ะ เบิ่งมันขึ้น แต่ยายเตียวก็บ่เก็บดอก มันบานแล้ว แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเฮามันก็กินได้อยู่เด้ แต่ยายเตียวก็บ่เอา ยายเตียวสิพาย่างเลาะเบิ่ง แล้วจั่งค่อยสิไปตัดเนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยสิไปตัดอีกอัน ที่ยายเตียวเอาถุงไว้ละจ้ะ พาย่างเลาะเบิ่งก่อนแถวนี้ เพราะว่าหม่องเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายหลายหลาย นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ เก็บ พาย่าง พาพี่พาน้องย่างเบิ่ง โอ้ย นี่ตูมหนึ่งจ้ะนี่ เห็นบ่ นี่ ยายเตียวก็สิเอาตูมจั่งซี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งขามัน เอ้ย ขามันอ้อๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ ขาอ้อๆ เลย พาย่างเลาะเลาะเลาะเบิ่งแล้วก็จั่งค่อยสินี่ เพราะว่ามันอยู่ติดทางเขาเจ้าแล่น พาเด็กน้อยพาหยังมาแล่นกัน พาย่างไปหาถุงจ้ะ ยายเตียวว่าสิพักผ่อน เลิกงานเคิ่งมื้อมื้อนี้ก็เลยว่า โอ๊ย พักดอก ไปหาเลาะเบิ่งป่าใหม่เบิ่งก่อนนะ เลาะบ้านเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด ก็เลยมา มันไปเป็นป่าออกกำลังกายเขาเจ้าแหมจ้ะ แล้วเบิ่งดอกนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่ง มันคักมันแน่แท้ ดอกแม่ ปื๊ด เบิ่ง ตบให้เบิ่ง <laughs> ตบให้เบิ่ง นี่ ยายเตียวเก็บได้นี่ ก็สิย่างไปหาอันเลาะกะต่า นี่มีฮอยคนมาตัดอยู่ เจ้าตัดแต่พอกินนะมั้ง มีคนมาหาเก็บคือเฮาเก็บแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตัวนี้ก็มันก็ออกบานแล้ว บานแล้วก็บ่เอา บานแล้วก็บ่เอา บานแล้วก็บ่เอาเนาะจ้ะเนาะ ยายเตียวก็สิเอาวางไว้นี่ล่ะ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เว้ย ดอกเหี่ยวเราบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ สวยเลือกได้คือเพิ่นว่าเด้อ สิกองไว้จั่งค่อยสิตัดเทื่อเดียวเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เก็บกองให้เบิ่ง งามเด้อจ้ะ ตัวนี้ก็งามอยู่เด้นี่ แต่ก็บ่เอา มันบานแล้ว เดี๋ยวก็บ่เอา สิมาหาถุงคือเก่าละจ้ะนี่ เอาส่ำนี่ ส่ำนี่เอาอยู่นี่ ส่ำนี่ เอาอยู่นี่ งาม สิพามาเบิ่งอันบนนี้ ว่าสิบ่ถ่ายดอก ย้านพ่อแม่พี่น้องอัน เบื่อยายเตี๋ยว เบิ่งเด้อจ้ะ สิให้เบิ่งพุ้นน่ะ ดงเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ พุ้น เบิ่งมันบานแฮงหลาย พุ้น แม่นเบิด เห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ มาบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ มันบานก่อน ป่าใหม่นำ ยายเตี๋ยวก็บ่ทันฮู้ป่าปานใดดอกจ้ะ ต่างเดาๆ มาซื่อๆ เห็นว่าอัน ย้ายมาอยู่ออเนอร์ ว่างั้นสิได้ปีหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปีที่แล้วนี่อยู่ทางพุ้น ปีนี้อัน ก็เลยมาอัน มาอยู่ทางพี้ ก็เลยมาเลาะเบิ่งป่าใหม่เบิ่ง แต่กี้อยู่ในเมืองมันบ่ค่อยมีป่าเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในเมืองบ่ค่อยมีป่า ยายเตี๋ยวก็สิเซามีแฮงตัดขาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เรียงให้เบิ่ง เนาะจ้ะเนาะ นี่ เบิ่งนี่ ในถุง ร่างเขามามีน้ำพร้อม จ้า จบคลิปเก็บเห็ดไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอ จ้า หวัดดีจ้า